สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม โอ้ สวัสดีครับเสี่ยบอย โอ้ เมื่อคืนหมานเลยเนาะ เมื่อคืนเสี่ยบอยหมานครับ ยกยอครับได้ปลาอะไรปลาอะไรนะบอย
ถวาย
โอ้ ตัวยังใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูเช้านี้จะได้ไหมมาดูครับ ดูตอนเช้าหน่อย บรรยากาศดีมากครับตรงนี้ นี่ อู้ มีไหมมีไหม มีไหม ฟืบ มันค่อยๆเด้งขึ้นครับ อู้ อันนี้มันเป็นเหล็กหรือเป็นไม้ไผ่บ่อย เนี่ยโค้งๆอ่ะ
เป็นเหล็กครับ
เหล็กบ่ นู่อะไร โอ้ขี้ต้ม โอ้แน่นอนมากครับนี่ครับ เขาทำเฮ้ยได้เดี๋ยวบอย เอ้า
เข้าอีกแล้ว
ไอ้บอย นายเองว่าไม่มี
โอ้
อู้ อู้
โอ้
อู้
เข้าอีกแล้ว
เฮ้ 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 อู้ เฮ้ยเบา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  อุ้ย เดี๋ยวเรียกใครก่อน เดี๋ยวมันจะหนี อัวอันนี้ตัวเล็กเนาะ
โอเคหน่อยพี่
ไป วิ่งไปดูวิ่งไปดู
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่มันตื่นแล้วมันตื่น
เร็ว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 ขึ้นเรือขึ้นเรือ
เรือครับได้ป้ายแล้วครับโอ้โหหมาน
หมานอีกแล้วผมอะ
<laughs>
เมื่อคืนก็หมาน
ไหนเมื่อเช้าอายกแล้วเมื่อกี้
ยกแล้วตอนเช้าแล้วพี่เนาะ
เพิ่งเข้า
ผมยกเมื่อกี้อะ
เหรอ
รอบหนึ่งอะ
โอ้ นี่ต้องเอาเรือไปเอาครับ
ตัวเท่ากับเล็กกว่านั่นหน่อยนึง
ใหญ่อยู่
เล็กเล็กกว่าเล็กกว่าเมื่อคืนหน่อยเนอะ
เข้าดียังอันเนี้ย
คนยกมันหมาไง
คนยกหมาน
แฮกเรา
อย่าให้ตื่นนะตื่นนะตื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกกีไม่ได้เลย
เดี๋ยวพาไปดูครับ
ไปนู่นแล้วนู่น
อ้ว อ้วอ้วอ้ว อ้ว
มันยกหวานจริงว่ะ ยกตั้งนาน
พี่นกพี่นกเอาเอาไอ้นั่นมารอตักพี่นก
อ้ว โอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพุ่งออกไป
โอ้
มันไม่พุ่งหรอกมัน
เอาเข้าเรือเลยครับ พุ่งขึ้นเรือเลย
อย่ามันตื่นอย่ามันตื่นนะมันตื่น
อันนี้อันนี้ตัวไม่ใหญ่แล้วเนาะ
ไม่ใหญ่เท่าเมื่อคืนนะ
เดี๋ยวเอาไปเทียบให้ดูครับเดี๋ยวเอาไปเทียบให้ดูเมื่อคืนได้อย่างใหญ่เลย โอ้ยไม่ต้องไปหากินเราแบบนี้ มารอยกโยแบบนี้แหละ นู่นตรงนู้นก็มีนู่น นั่นนะ นู่นครับปลาสวายครับ
มันเหนื่อยแล้วมันดิ้นเหนื่อยแล้ว
โอ้ โอ้ ยกใส่อย่างนั้นเลย
ปล่อยไหม
ไปเลยไปเลย
ปล่อยปล่อยยาวลงนะ
โอ้โอ้
อย่าดื้อสิ ตัวนี้น่าจะประมาณสองโลกว่า
เล็กกว่าเมื่อคืนหน่อยนึง
เล็กกว่าเมื่อคืนอยู่
พวกนี้มันปลาธรรมชาติป่ะ
ปลาธรรมชาติครับ
โอ
สองโลหรือสามโลมั้งเนี่ย
้
ไปปิดปิด
โอ้ มันไม่โดดเหรอพี่
ไม่โดดไม่โดด
ยะ
มันแถอยู่แค่นี้แหละ
ไปไหนไม่ได้หรอก
โอ้หมานเลย นี่ตั้งแต่ยกตรงนี้ได้กี่ตัวแล้วนี่
ก็ได้เกือบทุกวัน
ปลานี่นะ
ครับ
เอาไปทำอะไรกินนะ
ทอดมั่งต้มมั่งแกงมั่งแล้วแต่
โอ้
โอ้หมานหมานหมาน
คนยกหมาน
คนยกหมาน
ผมยกหมาน
แม็กยกมาสองเดือนยังไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ไหม
ผมไม่ค่อยมายกหาหรอ
โอ้
ผมยก
ไหน
คืนผมยกตัวหนึ่ง
พี่เรือไม่เอาเก็บเหรอ มัดมัดไว้ไหม เดี๋ยวพาไปเทียบไปเทียบกับไอตัวเมื่อคืนน่ะ มาดู อู้ สุดจัดเลยครับ โอ้ นี่ครับ มือหมานมือหมานครับ โอ้
ยกสองรอบแล้ว จะพาไปเทียบดูตัวเมื่อคืน
ไป หู หุย มันร้องเลย
มันไอ้นี่
อู้
นี่แหละที่พี่ซื้อไปต้มอ่ะ
ฮะ
นี่แหละที่พี่ซื้อไปต้ม
ใช่ไหม
ใช่
ซื้อไปตอนไหนวะ
ที่พี่ซื้อกับใครไอ้ ตอนนั้นอ่ะ พี่จำได้ไหม
อืม
ที่ว่าปลาปลาเขื่อนปลาเขื่อนที่พี่ซื้อมาต้มอยู่บ้านอ่ะ
เหรอ
นี่แหละพี่ซื้อสบายเลยมาต้ม
ใช่ไหม
ใช่ ที่ว่าพี่ที่ว่าไอ้เข้าไปหาอยู่อะไรแถวงอนไก่แถวอะไรที่พี่ซื้อเขานะ
เออ
พี่สั่งเขาไว้อ่ะนี่แหละ นี่แหละปลานี่แหละ
มา มามาดูกับตัวเมื่อคืน
นี่ตัวคืน
เอายกดูดิยกเทียบกันดูหน่อย
มันคนละเรื่องนะครับพี่น้อง
อู้
เนี่ย แม่กับลูก
อ่ะถือถือถือ มานี่มานี่มาตรงสว่างสว่างหน่อย อู้ เพดิบอย เพเบเอออย่างนั้นแหละ โอเค มองกล้องด้วย โอ้
ยก มันมัน
โอ้ กินได้สองอาทิตย์เลยแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้โห
นี่น่าจะประมาณสองโลกว่า
ใช่ไหม
ครับ
เออมันแย่ตักเย็นเนี่ยบ้าน
อู้ ถ้าตกเบ็ดได้อะทำไงจะดึงอยู่นี่
โอ้ไม่เอาอยู่แล้ว
ฮะ
เอาอยู่แล้ว
ไม่อยู่ป่ะ
ถ้าถ้าเอ็นไม่ดีขาด
ใช่ไหม
แรงมันเยอะเลยพี่ดูแต่มันไอ้นี่เหรอ
อืม โอ้
เป็นไรอ่ะ
อิ่มเลยได้นี่นี่แหละ เอากลับบ้านเลยเรา
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
<laughs>
ตายแล้วสองตัว
โอ้
ของฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวสักสองชั่วโมงไปยกอีก เพื่อได้อีกตัวหนึ่ง
เอ๊ะ ของฝากใช่ไหมเนี่ย
ของฝากของฝาก
ของฝากกลับบ้านใช่ไหม
ของฝากกลับบ้าน
ปลานี่มันกินอะไรฮะ
ฮะ
มันกินอะไร
มันกิน ทุกอย่างอ่ะพี่
กินผักบ่
กินผักกินเนี่ยปลาสวายอ่ะ
มันกินเนื้อไหม
กินนะ
มันกินปลาตัวเล็กบ่
ครับไล่กินปลาตัวเล็กอ่ะเหมือนกับ
ซื้อกล่อง
โอ้
ปลาฉลามอ่ะ
โฟมไหม ซื้อ
เหรอ ฮะ
ซื้อกล่องโฟมมาใส่
ไล่กินปลาตัวเล็กไล่เนี่ย
กับเตี้ยเลย
อืม
แล้วนะ แล้วแล้วแขกกัน
ซื้อของฝากไอ้ซื้อกล่องโฟมมาใส่นอกกลับบ้าน
ใช่ไหม
โอ้แซ่บเลยนี่
จริงบ่
เอ้าก็พี่ต้มกินวันนั้นนี้ไม่เห็นพี่จำไม่ได้หรอ
จับไม่ได้หรอ มันไม่คาวบ่
ไม่คาวครับเอาเส้นคาวมัน
นี่
เอ๊ะ
ออกครับกินอันนี้ไม่คาวแล้วจะมีเส้นคาวอยู่สองเส้น
ข่าวครับ
อ๋อ
จะมีเส้นคาวผ่าออกมาจะมีเส้นคาวอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
สองเส้นเนี่ยเส้นเนี้ย
อ่า
เอาสองเอาเส้นขาวออกสองแล้วก็ไม่คาวแล้ว
อ๋อ
ถ้าคนไม่นี่ก็เอาไม่คาวเขาจะคาว
ครับ
จะมีเส้นคาวอยู่แล้วเอาเส้นคาวออก
อืม เดี๋ยวเลย ใส่กล่องโฟมไว้หมดแล้วนี่ ใหญ่
ไม่หมดหรอก
ใหญ่ไป
เอาทั้งตัวอย่างเงี้ยแหละ
เอาไปมันจะมาเน่าเลย ถ้าไม่เอาของโฟมใส่
ถ้าไม่ใส่น้ำแข็งนะ
ตัวโอ้ยไซส์คนละไซส์เลย
คนละไซส์
คนละไซส์เลยอะ
ไอ้นี่น่าจะประมาณสองโลกว่าเนี่ย
ไอ้นั่นน่าจะห้าหกโลอยู่ตัวเนี้ยน่าจะสองสองสามโล
ไอ้นี่น่าจะห้าโล
ตัวนี้เรากับเราได้วันนั้นนะมั้งที่พี่ได้วันนั้นอ่ะ
เออนี่ถ้าเราได้วันนั้นใช่
ที่พี่ได้อ่ะ
ไหน
เออ
ตัวเล็กอะตัวเล็กอะ
วันนั้นได้
เออนี่สารวัตรได้
ใช่
อู้
มีตัวใหญ่
ตัวใหญ่สารวัตรได้วันนั้นแหละตัวนี้ไซส์เนี้ย
โอ
เต็มนั้นเลยอ่ะ
้
นี่ไซส์ใหญ่
ใหญ่มาก
นี่ไซส์เล็ก ตัวใหญ่ต้มอร่อยต้มหัว
ต้มหัวดิ
ดีใจได้สวาย
โอ้โห
เอาแพ็คเอาเอาน้ำใส่กับฟองฟูแพ็คกลับกลับบ้าน
นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน เก็บของมาคืนก่อนครับ อะไร
จะล้างรถ
ฮะ
ว่าจะล้างรถนี่ใส่ยางแล้ว
เสี่ยบอยจะล้างรถอีกแล้ว เก็บของก่อน เมื่อคืนนั่ง ถอนอยู่ตรงนี้ครับเมื่อคืน โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวสักสองชั่วโมงเรามายกดูอีก เพื่อได้อีกครับ นี่บรรยากาศดูดูดู ที่นั่งกินครับ โอ เคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ